และใช้จ่ายในกิจการของชมรมนะครับในนามของชมรมไทยมุสลิมอาสาหนองจอกขอขอบคุณท่านพี่น้องผู้มีจิตกุศลทุกท่านนะครับที่การสนับสนุนการจัดงานและกิจกรรมต่างๆของชมรมแห่งนี้ด้วยดีเสมอมานะครับผมจะใช้เวลาตรงนี้อีกสักครู่หนึ่งนะครับในการที่จะได้ขอบคุณกับผู้ที่ให้การสนับสนุนการจัดงานแล้วก็จะได้ให้ทีมงานจาก เบบี้เกิร์ล นะครับได้ทำการ เซตระบบเลยนะครับหลังจากละหมาดอิชานะครับหลังจากเปิดงานแล้วเราจะได้รับฟังกันเต็มๆนะครับวันนี้จะมีโอกาสได้รับฟังดนตรีอาหรับมาเลแสดงกันแบบเต็มๆนะครับพี่น้องจะได้ฟังอย่างเต็มที่เลยนะครับเพราะกิจกรรมต่างๆเราไม่มีกิจกรรมอะไรมาคั่นเลยนะครับก็รอแค่การละหมาดฟัจรุอิชานะครับรอการเปิดงานหลังจากนั้นก็จะรับฟังกับ เบบี้เกิร์ล เต็มๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องก็อดใจรอกันสักครู่หนึ่งนะครับก็ขอบคุณนะครับกับผู้ที่ให้การสนับสนุนการจัดงานอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอบคุณกับ ครับ มูลนิธิส่งเสริมศีลธรรมอิสลามนะครับโรงเรียนสุเหร่าคูวิทยานะครับแล้วก็มัสยิดดารุลมุตตะกีนคูสำหรับสถานที่ในการจัดงานนะครับแล้วก็จอดรถนะครับขอบคุณกับคุณประสิทธิ์สมณะนะครับหรือบังฟิกแห่งแบรนด์ใหญ่นะครับสนับสนุนทุนในการจัดงานนะครับ หนึ่งหมื่น บาทขอบคุณกับระบบแสงสีนะครับชนทิชาไลท์แอนด์ซาวด์ขอบคุณกับเวทีแล้วก็ระบบเสียง ทีมงานอันแข็งแกร่งนะครับยุบซาวขอบคุณกับอาจารย์สมชายสุขสวัยครับก็ประดับเวทีแล้วก็สถานที่รับรองขอบคุณกับ ทีมงานจากนิคมนะครับบ้านดอนก็สนับสนุนงบประมาณในเรื่องของการทำน้ำชานะครับและขอบคุณกับคุณซาลีมเหมวัน ฮัจยีรอกิฟทองอ่อนนะครับฮัจยีการีมแพรเจริญและก็ทีมงานนะครับในการปรุงน้ำชาให้เราได้ได้ทานกันวันนี้ขอบคุณขนมนะครับโดยคุณนมละเลาะเลือดสุกนะครับขอบคุณกับอำนวยความสะดวกจราจรอปพรคอดียะอามัดเลาะและทีมงานนะครับขอบคุณกับทีมงานจากศาลาร่วมใจนะครับบางอีทบางหวังบางดีบางดำนะครับขอบคุณทีมงานพยัคฆ์ดำทีมงานละหมาดต่างถิ่นนะครับแล้วก็ทีมงานร่มใสนะครับที่ดูแลในเรื่องของการจราจรขอบคุณกับพี่น้องลำเจดีและทีมงานนะครับขอบคุณกับคุณทรัพย์น้ำดื่มนะครับโดยคุณอดุลพูนทรัพย์นะครับนี่ก็คือผู้ที่ให้การสนับสนุนการจัดงานนะครับ สำหรับร้านค้าต่างๆนะครับขออนุญาตอีกสักรอบหนึ่งนะครับได้ขอบคุณกับร้านเครื่องดื่มนะครับลูกหลานยินนบนะครับโรตีมัตตบะกลุ่มอนุสตรีกุโบตุยอนะครับน้ำตกเครื่องในวัวต้มนะครับลีลาปากซอยเรียบวารีเจ็ดสิบสามครอบครัวศรีสมัยนะครับแล้วก็คุณซัมเซียมะแป้นนะครับก๋วยเตี๋ยวนะครับคุณซัมเซียเลาะเลือดสุกนะครับหรือว่าซัมเซียซับวราพรพร้อมด้วยขนมบ้าบิ่นนะครับ ร้านก๋วยจั๊บนะครับทีมงานของคุณไซนับนะครับก็พี่น้องจากแบนชโดนะครับหอยทอดนะครับคุณอายุมานุล้อครอบครัวแล้วก็กลุ่มสบิงปากซอยเจ็ดสิบสามนะครับลูกชิ้นทอดนะครับคุณนวรและครอบครัวหวังเกษมนะครับจากบ้านเกาะแล้วก็จากทีมงาน ที่ที่ร่วมกันหลายๆทีมด้วยกันนะครับ ปีที่แล้วน่าจะเป็นของทีมละหมาดต่างถิ่นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ของลูกชิ้นทอดวันนี้ก็จะเป็นหลักๆก็จะเป็นคุณนวรและครอบครัวหวังเกษมนะครับข้าวหมกธัญพืชนะครับคุณสมเกียรติหมื่นทองสุกาทองกุ้ยช่ายทอดเฟรนช์ฟรายนะครับครอบครอบครัวบุกประดิษฐ์จากส่งเสริมศีลธรรมนะครับข้าวคลุกกะปินะครับคุณฟาติมาลิเซนกระเพาะปลาลีลาบางออสนะครับ ก็จะส่งเสริมศีลธรรม เนื้อพวงก้านมะพร้าวนะครับก็เบื้องต้นเป็นคุณมูซานะครับแล้วก็ น้องๆบอกว่าให้บอกเป็นจากบางซาลีมเหมวันนะครับก็วันนี้ก็ดูแลในเรื่องของน้ำชาด้วยนะครับแล้วก็ทางครอบครัวก็เอาเนื้อพวงก้านมะพร้าวมาให้เราได้ มาจำหน่ายให้เราได้ทานกันนะครับมาลองดูนะครับลองชิมกันดูว่าเป็นอย่างไรนะครับสุกี้นะครับทีมงานบางดำจากคลองสิบห้าบัวลอยไข่หวานนิดาสุกาทองนะครับซูชิทีมงานบางหวางต้มบุญบำรุงจากสามแยกท่าไข่นะครับไก่อบโอ่งนะครับอัลฮุดานะครับโดยอัลมารหุมมุสตอฟาคุณไซนับนะครับแล้วก็มีคุณวิดวานสิริยามันนะครับมาจำหน่ายให้ก็ได้งบประมาณจากคุณคอดียอศรีรักษานะครับภรรยาของฮะดีนพดลทรัพย์วราภรณ์นะครับก็ที่สำคัญที่สุดนะครับจะขอขอบคุณกับพี่น้องผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับที่ให้เกียรติเดินทางมาร่วมงานนะครับเพราะว่าการที่เราจะ มีโลงสักหนึ่งใบนะครับในการที่จะช่วยเหลือกับมายิดผู้ยากไร้นั้นต้องใช้งบประมาณพอสมควรนะครับการที่พี่น้องมาร่วมกันสละ ทุนทรัพย์นะครับในบางส่วนก็เพื่อที่จะร่วมกันสร้างให้เกิดเป็นโลงขึ้นมานะครับสำหรับดนตรีจาก Baby Girl นะครับเราจะมี ในช่วงของการร้องจะมีอยู่หนึ่งเพลงนะครับซึ่งคุณยาซีนก็บอกว่าให้ทางทีมงานจัดทำกล่องสำหรับรับบริจาคเอาไว้นะครับในช่วงที่ร้องเพลงหนึ่งเพลงเดี๋ยวจะบอกว่าเป็นเพลงอะไรนะครับก็ Baby Girl ก็จะมีทีมงานลงไปรับบริจาคกับพี่น้องที่ทานกันอยู่ที่โต๊ะนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับผมอยากจะบอกกับพี่น้องอย่างนี้บางครั้งเราเดินทางมาร่วมงานนะครับเรามีเงินในกระเป๋าอยู่สองร้อยบาทนะครับเราก็กะว่าจะมากินก๋วยเตี๋ยวสักชามหนึ่งน้ำสักหนึ่งขวดขนมสักอย่างหนึ่งปรากฏว่าเงินเนี่ยมันไม่พอแล้วจะเดินเข้าไปโต๊ะบริจาคนะครับเราก็มีความรู้สึกว่าจะบริจาคสักยี่สิบบาทสี่สิบบาทบางคนก็รู้สึกว่าไม่กล้าที่จะบริจาคไปเพราะดูว่าเหมือนจะน้อยนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสหนึ่งที่เราจะได้ร่วมกันก็คือตอนที่ทีมงานจาก Baby Girl เนี่ยเดินลงไปนะครับเราก็จะมีกล่องบริจาคให้เราพี่น้องก็สามารถจะหยอดได้เลยนะครับจะเป็นบาทหนึ่งห้าบาทสิบบาทสิบบาทยี่สิบบาททำได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องไม่ต้องรู้สึกว่าไม่ดีนะครับเป็นเป็นความรู้สึกที่เรา เอ่อเต็มใจที่จะทำนะครับ สิบบาทที่เราหยอดลงไปห้าบาทที่เราหยอดลงไปนะครับเรารู้ว่าเราตั้งใจ ไม่จำเป็นต้องเป็นหลักก็หลักสิบหลักร้อยนะครับแค่บาทนึงก็ได้บุญแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงที่เบบี้เกิร์ลทำการแสดงอยู่ก็จะมีอยู่เพลงอยู่ต้นหนึ่งที่เราจะร่วมกันบริจาคเพราะฉะนั้นพี่น้องก็เตรียมจะเป็นเหรียญเท่าไหร่ก็ได้นะครับไม่ต้องกังวล เพราะว่าผมเข้าใจดีว่าถ้าพี่น้องจะเดินไปที่โต๊ะบริจาคโดยที่ผ่านไปแล้วไปนั่งทานน้ำชา จะส่งสักยี่สิบบาทรู้สึกว่ามันไม่ค่อยไม่ใช่แต่จริงๆแล้วพี่น้องสามารถทำได้นะครับเพราะน้ำชาที่เราจัดเตรียมมาเนี่ยเพื่อต้อนรับพี่น้องถึงพี่น้องจะไม่บริจาคพี่น้องก็ไปทานน้ำชาได้นะครับเพราะเราเนี่ยที่จะทำบุญด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องเลยนะครับไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องกังวลเลยนะครับเรียนเชิญนะครับพี่น้องผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่เกียรติเดินทางร่วมในขณะนี้นะครับหลังจากละหมาดมักริบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาร่วมกันรับประทานอาหารนะครับมาร่วมดื่มน้ำชาการกุศลนะครับแล้วก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็กลับไปละหมาดฟัจรีอิชานะครับหลังจากนั้นเราจะมารับฟังกับดนตรีอาหรับมาเลในวันนี้นะครับ ก็สำหรับประธานพิธีในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณกับฮัจญาซารีดาหวังพิทักษ์นะครับ ซี อี โอ ประภาสีแมนชั่นนะครับให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานพิธี ครับโดยมีคุณนุสรามูฮัมหมัดรอโซสนะครับก็รับหน้าที่ประธานจัดงานครับก็เดี๋ยวสักครู่หนึ่งหลังละหมาดอิชานะครับเราก็จะเข้ามาสู่บรรยากาศในช่วงนั้นแล้วก็อย่างที่ผมได้เรียนไปในตอนต้นนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ภาคพิธีการเปิดงานนะครับผมมีบทความพิเศษนะครับเพื่อให้พวกเราทุกคนได้ร่วมรำลึกและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับเพื่อได้รำลึกถึงพระองค์ท่านแล้วก็ในช่วงท้ายๆของบทความพิเศษนี้จะเรียนเชิญพี่น้องได้ลุกขึ้นยืนเพื่อให้เกียรติกับท่านนะครับหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ภาคพิธีการเปิดงานนะครับซึ่งเราได้รับเกียรติจากคุณชินวัฒน์มณีดำ ผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศถ้วยพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในขณะดำรงพระอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารในงานมฤคการแห่งประเทศไทยประจำปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ในรุ่นกอรีเยาวชนครับหลังจากนั้นประธานจัดงานคุณมิสรามูฮัมหมัดรอโซจะได้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์การจัดงานประธานพิธีฮัจญะสรีดาหวังพิทักษ์ ซี อี โอ ประภาสีแมนชั่นนะครับก็จะได้กล่าวเปิดงาน หลังจากนั้นก็เป็นการบันทึกภาพร่วมกันนะครับแล้วก็เข้าสู่บรรยากาศของดนตรีอาหรับมาเลนะครับในช่วงนี้ผมคงจะให้เวลากับทีมงานของ Baby Girl ได้ทำการปรับตั้งเครื่องบนเวทีให้พร้อมเลยนะครับหลังละหมาดอิชาเปิดงานเสร็จปุ๊บเรามารับชมกันเต็มๆช่วงนี้ขออนุญาตพักสักครู่หนึ่งนะครับให้ทีมงานได้เตรียมเรื่องของความพร้อมบนเวทีครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
Check one two two check two check one two three ฮัลโหล two check monitor โอเคมอนิเตอร์นิดหนึ่งไมค์ check two ไมค์นิดหนึ่ง check two one two โอเค ในช่วงนี้เราก็ทำ sound ก็สี่เพลงแล้วก็บรรเลงไปเลยแล้วกันนะฮะ อ่า ก็ต้องขอกล่าวคำว่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะฮะ น้องมอนิเตอร์กีตาร์ ในช่วงแรกนี้ก็ฟังกันเลยนะฮะจากน้องดีย่านะฮะ ตอนนี้น้องดีย่ากลืนข้าวก่อนนะฮะกำลังเคี้ยวอยู่เลยนะ ผลงานที่ชื่อว่า อามันตุบิลลานะฮะมอบให้กับงานในวันนี้ นะเพื่อเป็นบรกัตนะฮะอามันตุบิลลาการทำความดีนะการทำอามานเพื่ออัลลอฮฺตะอาลา
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ในช่วงนี้ต่อจากนักร้องชายทุกหนึ่งท่านนะฮะจากบังบัตเตอรี่ คู่ขวาส่งเข้าประกวดนะฮะ ส่งล่องลอนะเป็นบรรทัดในงานวันนี้นะฮะ يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد، يا إمام القبلتين، يا إمام القبلتين. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، يا رب صل عليه وسلم. ก็วันนี้นะครับต้อนรับนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ จากนักร้องชายจากแก้วดิบินสักท่านหนึ่งนะฮะผลงานที่ชื่อว่า ยาบนาคิสกันดาวีเอฟมิเนอร์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ก็ในช่วงนี้เป็นออเดิร์ฟให้กับงานหารายได้เพื่อซื้อไม้ทำโลงศพในครั้งนี้นะชีวิตคนเราทุกคนนะก็ต้องถึงอายันตายนะฮะแต่ก็ยังมีองค์กรที่ช่วยเหลือบางคนนะถึงเวลาตายไม่มีอะไรก็ ติดต่อยี่นกเลยนะขอโลงสักใบเลยนะผ้าสักผืนหนึ่งดินไม่ต้องนะ ดินเดี๋ยวบางวัตรีไปกบให้นะอ่าเพราะฉะนั้นงานเหล่านี้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะเป็นอย่างดียิ่งนะให้มีริสกีมี เงินเข้าเยอะๆนะ เรียนเชิญบางยีของเรานะฮะดีดาวุฒเลยนะ ยังนะฮะ ฮะ เอาพักก่อนนะฮะได้เวลานะ โอเคเดี๋ยวจะให้พิธีกรได้คุยกันสักนิดหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเจอกันอีกช่วงหนึ่งนะจากเบบี้เกิร์ลอาราเบียขอบคุณครับ
ครับก็ขอบคุณกับ เบบี้เกิร์ล นะครับเราให้เซ็ตเครื่องนะครับก็ ก็ลองลองเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นออเดอร์ไปก่อนอามันตุบิลลาซอลลอนะครับแล้วก็ยาบานาติสกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดปล่อยให้ทีมงานเขาต่อไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวไม่เลิกเดี๋ยวไม่เลิกนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราทิ้งช่วงเวลาตรงนี้ไว้ประมาณสักสิบนาทีนะครับเพื่อที่จะได้